เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าฝรั่งที่เราคุยอยู่ด้วยนะคะแชทออนไลน์ที่เราคุยอยู่ทุกวันนี้เขารักเราจริงไหมนะคะเขาเดินเขาจะเดินทางมาหาเราเขาจะรักเราจริงไหมแล้วเขาจะชอบเราหรือเปล่านะคะวันนี้ก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค นะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้มี่ก็มีคำถามพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ถามมี่มาว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าฝรั่งที่เราคุยดูอยู่ด้วยแชทออนไลน์เนี่ย เขารักเราจริงไหม เขาชอบเราไหมนะคะ แล้วก็เขากำลังที่จะเดินทางมาหาเรา เขาจะรักเราจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้มี่จะมาตอบคำถามเรื่องนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มีฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค ด้วยนะคะ ค่ะ การที่ฝรั่งจะจะบอกว่าฝรั่งรักเราจริงไหม บางทีมันบอกได้ยากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการแชทออนไลน์หรือว่าฝรั่งยังไม่เดินทางมาหาเราเนี่ย แล้วก็เราก็จะไปเหมาว่าเขารักเราเลย มันก็เหมาไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่ได้รักใครง่ายๆจนกว่าเขาจะเดินทางมาหาเราที่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆ การที่แชทออนไลน์คุยกันแล้วเขาเรียกเราว่าที่รัก darling อย่างงู้นอย่างนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขารักเราจริงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่านิสัยฝรั่งเนี่ยเขาต้องรู้จักไลฟ์สไตล์ของผู้หญิงไทย ของผู้หญิงก่อนนะคะ อย่างน้อยเขาได้เดินทางมาหาเรานะคะ มาออกออกเดทกับเรานะคะ ไปเที่ยวกับเรานะคะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไลฟ์สไตล์เขาถึงจะ เขาถึงจะรู้ว่าเขาชอบเราไหม เขารักเราไหมนะคะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ย ถ้าเกิดเขาเดินทางมาหาเราครั้งแรกบางคนนะ ยังไม่ได้รักเลยด้วยด้วยซ้ำนะคะ ก็แค่ชอบนะคะ หรือว่าถ้าแชทออนไลน์นะ แล้ว อย่างที่ที่ถามถามมี่มาว่ากำลังแชทออนไลน์กับหนุ่มต่างชาติ แล้วเขาเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจริงจังกับเราไหมนะคะ การแชทออนไลน์ขั้นพื้นฐานเราก็ต้องดูว่าเขาแชทกับเรา เขาคุยกับเราในลักษณะไหนนะคะ อย่างถ้าเกิดว่า สายฝอมี ลูกมาก่อนมีเป็นคุณแม่มามีลูกติดนะคะเราก็ต้องดูว่าฝรั่งที่เขาคุยกับเราเขาคุยแบบไหนเขาคุยถึงลูกเราไหมเขาอยากรับฟังปัญหาเราไหมนะคะเราคุยเรื่องลูกทีไรเขาก็ชอบจะบ่ายเบี่ยงไปคุยเรื่องอื่นทุกทีอันนี้ก็ฝรั่งแบบนี้ถ้าเราจะไปเหมาว่าเขา จะคิดว่าเขาจะจริงจังกับเราไหมบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่นะคะเพื่อนๆการแชทออนไลน์เนาะมันก็ต้องเหมือนกันยังไงล่ะมันต้องใช้เซนส์มากกว่า แบบมากกว่าผู้หญิงมากกว่าฝรั่งที่อาศัยอยู่เมืองไทยด้วยซ้ำนะคะ ถ้าฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศที่แชทออนไลน์บางทีเราต้องใช้ในการใช้ความ การสื่อสารใช้การสื่อสารออนไลน์ มากเป็นพิเศษนะคะก็คือว่า คุยกับเขามากเป็นพิเศษแล้วก็ บทสนทนานะคะในแต่ละวันก็จะมีมากเป็นพิเศษนะคะอย่างเรื่องครอบครัวเป็นยังไงถามกันถามเขามากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็หรือว่าฝรั่งอาจจะสนใจเรา มากเป็นพิเศษไหมมันก็จะบอกได้ถึงมันก็จะรู้สึกได้ถึงคำถามของเขานะคะว่าเขาถามถึงครอบครัวเราไหมนะคะเขาถามถึงการงานเราไหมเขาถามถึงลูกเต้าเราไหมความเป็นอยู่เป็นยังไงวันนี้คุณไปส่งลูกที่โรงเรียน เป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีการพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันทั่วไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดฝรั่งจะเดินทางมาหาเราที่เมืองไทยนะคะแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันนะคะไปเที่ยวกับเขาไปดูไลฟ์สไตล์นะคะว่าเรากับเขาเข้ากันได้ไหมนะคะอย่างฝรั่งบางคนนะการแชทออนไลน์ก็อีกอย่างพอเดินทางมาหาเราที่เมืองไทยพฤติกรรมอีกอย่างก็มีนะคะเพราะว่าบางคนนะพูดจาหวานหยดย้อยนะคะแต่พอมาอยู่ที่เมืองไทยมาเที่ยวมาหาเราที่เมืองไทยพฤติกรรมกลับเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่าจากหน้ามือเป็นหลังมือก็มีนะคะจากที่เคยบอกว่าฉันไม่สูบบุหรี่พอมาอยู่ที่เมืองไทยมาดื่มเหล้าเมาแอแล้วก็ชอบมองมองสาวๆหรือว่าไม่ให้เกียรติเราเดินไปก็มาจับ ก้นเราบ้างจับนู่นนี่นั่นเรามันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะอันนี้ก็ศึกษา ขั้นพื้นฐานไปด้วยก็ดีนะคะเพื่อนๆอย่าไปคิดว่าฝรั่งอ่ะเขาจะดีไปซะหมดนะคะฝรั่งดีก็มีฝรั่งไม่ดีก็มีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องศึกษานิสัยใจคอกันไปนะคะและทีนี้ที่จะถามว่าฝรั่งเขาจะเดินทางมาหาเราเขาจะรักเราไหมนะคะเราก็อย่าไปคิดแต่ว่าเขาจะรักเราไหมนะคะเราต้องคิดเผื่อด้วยว่าเราจะรักเขาไหมนะคะเราจะเผื่อใจเราจะจะรักเขาหรือเปล่านะคะเพราะว่าการที่แชทออนไลน์เนี่ยโอเคละเราชอบพอเขาชอบในนิสัยจากการสนทนาผ่านออนไลน์ชอบในหน้าตาของเขานะคะแต่พอมาอยู่ที่เมืองไทยเขาเดินทางมาหาเราแล้ว เราจะชอบเขาไหม อันนี้ก็ก็เป็นคำถามของเราด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างฝรั่งมามาหาเราที่เมืองไทย จากที่เคยแชทออนไลน์ถามเรื่องลูกนะ เรื่องครอบครัวนะ พอมาอยู่ที่เมืองไทยกลับไม่เคยถามเลยนะคะ ไม่เคยถามเรื่องลูกเลย ไม่เคยถามเราเรื่องครอบครัวเลย เป็นเป็นอีกคนนึงไปเลย จะเอาแต่ตัวเขาจะเอาแต่คนสองคน อันนี้ก็ก็ก็ต้องคิดเผื่อวันข้างหน้านะคะ ถ้าอย่างคุณเป็นคุณถ้าสาวสายฝอเป็นคุณแม่ลูกติด ก็ต้องคิดนะคะว่าเอ๊ะแล้วความสัมพันธ์มันจะไปถึงอนาคตไหมนะคะ มันก็ต้องคิดด้วยในเรื่องเรื่องแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าถ้าเกิดเราคบกันแบบเป็นแฟนนะ ลูกเรายังเล็กอยู่ เขาจะมีความสามารถที่แบบเขาจะรับลูกเราไหม เขาจะเอาลูกเราไปเรียนต่างประเทศด้วยได้ไหม เขาจะพาลูกเรา เขาจะเอาลูกเราไปกับเราที่ต่างประเทศไหม เราก็ต้องพูดคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพื่อนๆ อย่าเก็บ คำถามไว้กับตัวเองนะคะ คือเดทกันครั้งแรกที่เขามาเมืองไทย มีคำถามอะไร มีคำพูดไหนก็พูดไปเลย ถามไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาไม่รักเราจริงแน่เลย ถ้าเกิดเราถามคำถามนี้ไปนะ ให้รู้ไปเลย ให้รู้ดำรู้แดงไปเลย ไม่ต้องเสียเวลานะ ถ้ามาเจอกันครั้งแรกก็มีอะไรในใจก็ถามไปเลยนะคะ แล้วก็เล่าไปเลย มีอะไรอึดอั้นตันใจก็เล่าไปเลยนะคะ ถ้าเขารับได้เขาก็รับได้ตั้งแต่ทีแรกนะคะ ถ้าเขารับไม่ได้ก็ให้เขากลับประเทศแล้วก็โบกมือ bye bye ไปเลย เราก็ต้องไม่ต้องมานั่งเสียใจ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอีกนะคะ เพราะว่า เวลามันไม่เคยรอใครค่ะเพื่อนๆ ถ้ายิ่งเราเป็นคุณแม่ลูกติดเนาะ มานั่งเสียเวลากับการแชทออนไลน์กับฝรั่งเนี่ย โดยที่ว่า ฝรั่งก็อ่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรักเราจริงไหม เขาจะดูแลเราไหม เขาจะ เห็นครอบครัวเราไหม เขาจะรับลูกเราได้ไหม อันนี้ก็ก็ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาค่ะฝรั่งนะคะ
ถ้าแล้วก็
ถ้าคุยกับเราแล้วมาหาเราแล้วนะคะ พอเขากลับประเทศเขาการพูดคุยเปลี่ยนไปนะคะ จากเมื่อก่อนที่คุยสนทนากันอาทิตย์ละอาทิตย์หนึ่งสามสี่ห้าครั้ง หรือว่าแทบจะทุกวันพอกลับไปแล้ว อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งสองครั้ง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งไม่คุยเลยอย่างเงี้ยหรือว่าการพูดคุยเปลี่ยนไปอย่างนี้สายฝอก็ต้องเดาออกนะคะว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้คืบหน้านะคะ อาจจะต้องมองหา หนุ่มสายฝอหนุ่มฝรั่งคนใหม่นะคะ ก็ลองอ่าอ่าลองคุยไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่คุยออนไลน์จะบอกว่าเขารักเราชอบเราไหมมันบอกไม่ได้นะคะ จนกว่าที่เขาจะเดินทางมาหาเราที่เมืองไทย แล้วก็ ใช้ชีวิตด้วยกันออกเดทด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไลฟ์สไตล์เดียวกันไหมนะคะ มันถึงจะได้รู้ว่า จะไลฟ์สไตล์เข้ากันได้ไหม อนาคตจะมีร่วมกันไหมนะคะ ถึงจะบอกได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ วันนี้มี่ก็มาพูดคุยแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับสายฝอที่ถามมี่มาว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าฝรั่งที่คุยอยู่ออนไลน์ที่จะเดินทางมาหาเราจะรักเราจริงไหมนะคะ ก็ ก็คำตอบก็มีอยู่ในคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มี่ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะปามี่ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน ยู เค ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย